สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Empower นะครับ ก็ Empower เนี่ยมันจะมีการ์ด deck ใช่ไหมสีฟ้านะครับ เป็นเซตโยกเยกใช่ปะแล้วผมก็เก็บมานานครับ กว่าจะได้ สาม ดาวนะวันนี้ก็เลยจะมาลองทดสอบดูว่า สอง ดาวกับ สาม ดาวเนี่ยมันช่วยเพิ่ม Empower เราได้สักหนึ่งแต้มไหมนะครับ คือ เออถ้าเกิดมา test ดูถ้าเกิดมันไม่ไม่เพิ่มไม่มีผลอะไรเนี่ยก็เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเร่งทำนะครับ จะได้แบบไม่ต้องรีบนะ เพราะมันทำยากนะครับ หากคุณกำลังหาร้านเติมเงินราคาถูก ร้านเจ้น้ำการค้า รับเติมเกม ROO ราคาถูก เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน เติมได้ทางลิงก์รหัสลับ ID-PASS ไม่ต้องรอคิว เติมได้เลยทุก Order ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Deck Power นะครับ สีฟ้านะครับจะเป็น Minor Brutality นะครับ เซตนี้นะครับ คือเซตเนี้ยนะครับ เอ่อ โอกาสติดมันนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ไอจากไม่มีดาวเลยเนี่ยมาถึง สาม ดาวก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตอนเนี้ยนะครับ ผมอยู่ที่ สอง ดาวนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเราอัพไป สาม ดาวเนี่ย มันจะเก็บ Empower ได้เพิ่มขึ้นบ้างไหมนะครับ อ่า ตอนเนี้ยที่ผมลองลองดูเนี่ย เออ ผมไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย มันจะไปได้ที่ สิบเอ็ด stack นะครับ โดยที่ใส่สีม่วงอีกเซตหนึ่งนะครับ คือเซต Major Brutality นะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีดาวเลยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับทำหนึ่งขั้นเนี่ย ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ขึ้นง่ายอยู่นะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้แค่การ์ดม่วงใช่ไหมครับ ในการ ในการอัพขั้นขึ้นมา ก็ซึ่งถ้าผมจะอัพเนี่ย ผมมีของอัพได้เลยนะครับ เออ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเซต เซตบอสไง ก็ สิบห้า stack เนี่ย มันไม่จำเป็น คือทำขึ้นมา มันก็จะได้ Empower ขึ้นมา หนึ่ง ขึ้นมา สอง อะไรเงี้ย เอ ที เค มันก็เพิ่มมาแค่ เอ่อ ห้าสิบ ใช่ไหม มันก็ไม่ได้มีผลอะไร damage อะไรไม่ได้แบบแรงว้าวนะครับ แต่แค่ แค่เรามีเซต สองเซตนี้ไว้อะนะครับ มันก็เพิ่ม เอ ที เค เยอะแล้ว สิบ stack ก็ ห้าร้อย นะ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับ โดยผมจะ test ทั้งสายดาบและสายหอกเลยนะ ทีนี้นะครับ Empower ของผมเนี่ยอาจจะติดยากกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคือ Empower นะครับ ตรงเนี้ยมันบอกว่า ต้องใช้ skill ใช่ไหมครับ เมื่อปล่อย skill เนี่ย ถึงจะมีโอกาสติดนะ ทีเนี้ยนะครับ ทั้งสองอันเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ พวก Brutality เนี่ยคือต้อง skill ที่เป็น P damage เนาะ แต่ผมเนี่ยนะครับไม่ได้ใส่การ์ดการ์ดประดับที่ทำให้เกิด skill นะครับ พวกเอ่อ Injustice บอลกันอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะโอกาสติดเยอะกว่าเนาะ อันนี้ก็จะไม่ได้มีโอกาสติดตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ดูแล้วกันนะครับว่า Empower ได้เท่าไหร่นะ Attack Speed นะครับ ห้าร้อย นะ ห้าร้อย นะครับ ตีไปนะครับ คือตอนแรกนะครับที่ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ test เนี่ย ผมคิดว่าเมื่อก่อนเลยนะ ตอนที่ Knight ยังไม่เข้ายังไม่ได้ลองเล่นอ่ะ ผมคิดว่า Knight ดาบเนี่ย Empower มันจะขึ้นง่ายขึ้นเร็วเนาะแบบว่าทำ Empower ได้ดีกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คือ Empower เนี่ย ตัวหอกเนี่ยทำได้ขึ้นได้เร็วกว่านะครับ อันนี้คือการกด skill ของมันโดยปกติแล้วใช่ไหม Empower ก็เนี่ย ตอนนี้มาหกเจ็ดแปดนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยขึ้นไปได้แค่สูงสุดก็แปดใช่ไหมนะครับ อยู่ที่หกเจ็ดบ่อยนะหกเจ็ดแล้วก็แปดนะครับแปดผมก็จะกด Ignition Break มือด้วย อาจจะมีขึ้นไปเก้าแวบๆนะ ตอนกด Ignition Break แล้วมันติดอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หกเจ็ดเนาะหกเจ็ดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองตีดูนาทีหนึ่งเนี่ย น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปย้ายเป็นหอกกันนะครับ หอกเนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับ <laughs> มันติด Empower เร็วมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าหอกมัน skill ตลอดเวลาครับ เออตัวดาบเนี่ยมันตีธรรมดาเพื่อให้ติด skill ใช่ไหม แต่แต่หอกมันคือการ skill ไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะติดจอยบีตลอดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองย้ายสายนะครับปึ๊บไปหอกนะ อ่าโอเคครับ เรามาที่หอกกันแล้วนะครับ สายหอกนะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการแทงแบบว่าผมจะเล่นแบบเหมือนเราเล่นจริงๆแล้วกันนะครับ คือ คือถ้าเกิดแทงด้วย Hundred Spear รัวๆเนี่ย Empower มันจะขึ้นเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบเล่นจริงๆให้ดูแล้วกันว่า Empower มันประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ปล่อยหอกนะครับ เนี่ย Empower แป๊บเดียวขึ้นไปห้าขึ้นไปหกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีจังหวะขึ้นไปอีกนะ เวลาเรา combo skill นะครับ ขึ้นไปแล้วเก้าแล้วนะครับเก้าแล้วเจ็ด แปดแล้วเจ็ด แปดแล้วเจ็ด แปด เก้านะครับสิบแล้วนะครับ Empower ขึ้นไปสิบแล้วนะ Empower ขึ้นดีจริงนะครับ เนี่ยสิบแล้วเก้าสิบแล้วนะครับ ไปที่เก้าสิบนะครับ อ่าลงมานะครับ ช่วงที่เราเรียน Off Spear เนี่ย Empower มันก็จะมีการตกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ เห็นไหม สิบเอ็ด นะครับ Empower ขึ้นดีมากนะ คือพอตีสักพักเนี่ยมันจะเป็น เก้าสิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณเนี้ย ไม่ค่อยเห็น ไม่เคยเห็นเลข สิบสอง นะ เออ แต่ว่าถ้าเกิด Hundred Spear อย่างเดียวอาจจะขึ้นถึง สิบสอง ได้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆตัว Attack Speed เนี่ยผมยังไม่ได้ทำ ห้าร้อย ด้วยนะ แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มันก็ Empower ติดค่อนข้างดีแล้วอะ ติดบ่อยมากอะ ในนี้ผมปล่อยให้ หนึ่งร้อย อย่างเดียวนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อย อย่างเดียว ปึ๊บ มันก็เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยครับ แปดเก้า นะครับ เจ็ดแปดเก้า แปดเก้า นะครับ อ่ะ แล้วก็ Rain of Spear เนี่ย ปึ๊บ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  คือ skill ครบๆ มัน combo มันใช้ skill อะไรตลอดอะ Empower มันก็เลยขึ้นนะครับ เนี่ย ต่อให้ Empower ตกยังไงก็ ก็ยัง สาม สี่ ห้า อะไรอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ มายิงปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นมาได้เห็นไหม เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เออ น่าจะพอเห็นภาพของสายหอกแล้วนะครับ ว่า Empower ขึ้นไปประมาณไหน เดี๋ยวจะมาลองดูว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ได้ สิบเอ็ด นานขึ้นไหม หรือว่าไปแตะ สิบสอง ได้อะไรอย่างงี้ไหมนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ อาจจะ อาจจะไม่ได้มีภาพอะไรขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า เอ่อ ตัวการ์ดนะครับ ตัวไวโรสเนี่ยทำง่ายนะครับ น่าจะดึงได้เลยนะ ปกติตัวแคมป์เนี่ยก็น่าจะทำง่ายและดึงได้เลย การ์ดไพเรตนี่ไม่แน่ใจว่าจะดึงได้ตลอดหรือเปล่านะครับ ตัวแต่ว่าโยกเยกเนี่ยดึงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใบที่หายากที่สุดคือสวิตแมนติดนะครับ หายากมากนะครับ แล้วก็เนี่ยผมสองดาวอยู่นะครับ ก็สะสมมาเรื่อยนะครับ กว่าจะครบ กว่าจะครบสามดาว ก็เดี๋ยวเราไปทำการอัพขั้นกันนะครับ สวิปแมนติดนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ขั้นสี่นะ เรียบร้อยนะครับ ได้ผลของสามดาวแล้วนะครับ จะเป็นโอกาสติดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกกับอันนี้ ห้าสิบห้า นะครับ เราก็เหมือนคล้ายๆว่า เก้าสิบห้า แต่มันก็ไม่ใช่หรอก เพราะโอกาสติดมันแยกกันนะครับ นี้เดี๋ยวเราลองหอกกันเลยนะ จะได้ไม่ต้องย้ายอุปกรณ์นะครับ ว่ามันจะไปแตะ Empower สิบสอง ได้ไหมนะครับ อ่า โอ โอ Empower ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คิดว่าไม่มี ไม่ ไม่น่าจะมีผลนะ ผมจากที่ลอง skill ดูเนี่ยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะรู้สึกไม่ได้ว่ะ <laughs> เออ อาจจะถ้า ถ้าอยากจะทำเพิ่มอาจจะต้องทำสีม่วงด้วย แต่ผมว่า Empower สิบห้า ด้วยตัวเองยัง ยังเป็นไปไม่ได้สำหรับ สำหรับ Rune Knight นะครับ อืม มัน ยังไม่เห็นภาพอ่ะ เออ มันยากมากนะครับ ยิ่ง ยิ่งจังหวะไหนที่แบบ Rain of Spear เนี่ย Empower มันจะตกเร็วนะครับ จังหวะปล่อยฝนเนี่ย Empower มันจะตกนะ จริงๆมันก็คือ Empower เนี่ยมันขึ้นด้วย มันยังขึ้นได้อยู่นะครับ จากเวลาฝนเนี่ย มันจะติดพวก skill นะครับ Joy Beat เอย พวกโคโบพวกสายโบทั้งหนังนะครับ Lightning Bolt นะครับเนี่ย เออ มันก็ มันก็ติดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพียงพอที่จะดัน Empower ไปถึง สิบสอง สามสี่ สิบห้า นะครับ ผมว่าส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันเนี้ยจะบ่อยสุดแล้วก็จะมีขึ้นไป สิบ สิบเอ็ด บ้างนานๆทีนะครับ ไม่ ไม่ได้บ่อยมากเนี่ย ตอนนี้อยู่ แปด เก้า แปด เก้า เรื่อยๆนะครับ skill ก็มีตกบ้างนะครับ ช่วงเก็บ buff เก็บ buff มังกร เก็บเกรดมังกรอย่างเงี้ย Empower ก็ค่อนข้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูสายดาบแม้ว่า Empower มันจะขึ้นไหมนะ แต่ว่า <laughs> สงสัยจะขึ้นยากนะ เพราะว่าขนาดหอกยังแบบไม่ค่อยขึ้นเลย ทีนี้ถ้าผมว่าถ้าเกิดสายหอกที่ทำ Empower สิบห้า นะครับ อาจจะต้องลองอัพการ์ดม่วงให้ได้สามดาวนะ แล้วก็ เอ่อ ลอง ลองใส่การ์ดประดับเป็นแบบพวก Injustice บอลกันอะไรเงี้ยนะครับ เออ มันอาจจะช่วยให้ติด Empower สิบห้า ได้นะ แต่ว่าอย่างว่านะครับ มันก็มันเอาไว้ใช้ตีบอสอะ ตีกับคนมันคงจะเลี้ยง Empower ยากนะครับ โอเคครับ เราทำการย้ายมาสายดาบและสาย สายดาบก็ไม่มีอะไรมากครับ มาถึงก็ <laughs> auto ได้นะครับ อุ้ย สายดาบ Empower ติด เจ็ดแปดอะ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ เอ้ย ไปเก้าแล้ว ทำไม ทำไมสายดาบมัน มัน มันรู้สึกเห็นผลวะ หรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อเนี่ยเราลงมา ห้าหก แล้ว เมื่อกี้อาจจะเป็นจังหวะที่แบบกด skill เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย ผมว่าเวลาพ่นไฟพ่นน้ำอะไรเงี้ย ช่วยอะ แล้วมันเป็นจังหวะที่ Empower มัน มันติดอะ บางทีมันอาจจะติดให้กับสอง skill หรือก็ได้บวกสอง stack อะไรเงี้ย เออ แต่รู้สึกว่าเนี่ยมันเลี้ยงขึ้นไปหก เจ็ด แปด อุ้ยไปเก้าด้วยอะ รู้สึกสายดาบ Empower มันดีขึ้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นจังหวะเนี่ย เออ ก็นี่ก็บางทีก็อยู่ห้าหกแล้ว เออ ก็มีขึ้นไปเจ็ดบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ อุ้ยมีขึ้นแปดเก้าด้วยว่ะ เออ อยู่ๆดาบมันก็ <laughs> ติดบ่อยเฉยเลยว่ะ นะครับ แต่ว่าเนี่ย โดยภาพรวมผมว่า มัน มันก็ Empower ของดาบมันก็ยังขึ้นได้น้อยกว่าหอกนะ ยัง คือยังไงดาบก็ไม่เคยติดสิบอะ แต่ดาบอาจจะเลี้ยง Empower ได้ดีกว่านะครับ แบบว่า เอ้ย ไม่ดีกว่าวะ ยังไงหอกมันก็ไม่ตกอะ มันก็ห้าหกอยู่อย่างนั้นแหละ เออ หอกมันยังไงรวมๆก็เหมือนจะดีกว่าวะนะครับ หรือเปล่า เฮ้ย อยู่ๆดาบก็เลี้ยงเจ็ดแปดเก้าได้ เออ ประมาณนี้แล้วกัน ไปวิเคราะห์กันเองแล้วกันครับผม <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test Empower จาก สอง ดาวไป สาม ดาวนะครับ สายหอกนี่ผมว่าไม่มีผลเลย แต่ว่าสายดาบเหมือนมันจะขึ้นมานิดนึงมั้งนะครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ แต่ ผมว่านะ ถ้าเกิดไม่ได้ เราไม่ใช่คนที่เร่งใช้ Empower สิบห้า นะครับ ไม่ทำเซตบอสก็อันนี้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะ ค่อยๆดึงไปนะครับ ค่อยๆดึงการ์ด ค่อยๆอะไรไป เพราะว่า คือถ้าสำหรับส่วนตัวนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดจะเอาเวลาไปฟาร์มหาการ์ดพวกนี้มันเสียดายอะ ไปหาการ์ดม่วงดีกว่าเนาะ คือถ้าจะมาหาการ์ดฟ้านะครับ มันมีหนทางอื่นไง อาจจะดึงได้ อาจจะเปิดได้ หรือว่าอย่างใบสุดท้ายของของ Swift Mantis เนี่ย ผมก็เอา ไอเศษเศษสิบเศษนะครับ ไปแลกมาเศษตรงเนี้ย นี่นะครับ P เซียการ์ดนะครับ Fragment นะครับ เออ ผมเอาอันเนี้ยสิบเศษนะ ไปแลก Swift Mantis ใบสุดท้ายนะครับ ก็เนี่ย ไอการ์ดฟ้ามันมีหนทางในการหานะครับ ผมว่า ถ้าเราไม่รีบอะไรนะครับ ก็ ค่อยๆเก็บไปดีกว่านะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็สามดาว เออ ถ้าเกิดเอาไปบอทนี่ผมว่า ค่อนข้างเสียดายนะ เออ แต่ใครจะบอทก็ไม่ผิดนะ ใครอยากทำแบบไหนก็ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมส่วนตัวผมคิดว่าเอามาฟาร์มหาการ์ดม่วงดีกว่านะครับ แล้วก็ใครที่ยังทำเหมือง ไม่สามดาวนะ วัวไม่สามดาว ไฮด้าไม่สามดาวอะไรเงี้ยนะครับ เออ ไปทำพวกนั้นดีกว่านะ ผมว่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มมันเยอะมากนะ ผมตอนนี้ผมทำเหมืองอยู่นะครับ เดี๋ยวเหมืองสามดาวแล้วจะไปเริ่มทำไฮด้านะครับ เดี๋ยวลองดู อย่างการ์ดเหมืองหน่อยนะครับ อันเนี้ยการ์ดเหมืองเนี่ยนะครับ อย่างขั้นสิบห้ามันบวก damage สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ medium size อ่ะ เออ แบบผมว่ามันค่อนข้างแรงนะครับ อย่างไฮด้านะครับ เวลสิบห้าก็ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย แปดเปอร์เซ็นต์เลย คือไปล่าไปทำการ์ดม่วงพวกนี้ก่อนดีกว่านะผมผมสำหรับผมนะ แต่ใครจะทำการ์ดฟ้าก็ก็ทำได้นะครับ แล้วแต่ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Ragnarok Origin นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบุย